อะไรที่มองแล้วเนี่ยเป็นโอกาสหรือว่าสามารถที่จะสร้างรายได้หรือว่าทำอะไรให้เขาได้เนี่ยเขาก็จะทำทันทีจูเคยไปประเทศจีนไหม
อือฮึ อ่ะเคยครั้งหนึ่งอ่ะ
เคยไปใช่ไหมอ๋อเคยไปครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่ง
ต้องไปบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆ
<laughs> อย่ารอเลยเดี๋ยวเราปีนี้รอเลย
แล้วจะสังเกตอันนี้ก็ทำได้อันนี้ก็ทำได้นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาขายก่อนได้เงินก่อนโอกาสในการที่เขาจะปิดการขายเนี่ยมันก็จะสูงตามไปด้วย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ CTW ปิดตู้คุย วันนี้พบกับจู CTW CARGO กันอีกเช่นเคยนะคะ แต่ว่าจูไม่ได้มาคนเดียวนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญสุด Exclusive ด้วย ที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับธุรกิจของคนจีนว่าคนจีนเขามีเคล็ดลับและมีแนวคิดการทำธุรกิจยังไงกันบ้าง กับหัวข้อที่เกี่ยวกับว่าทริคการทำธุรกิจสไตล์คนจีน เคล็ดลับสู่ยอดขายหลักล้าน กับคุณมี่นั่นเองค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะเป็นเกียรติกับรายการ
บ สวัสดีครับ
CTW ปิดตู้คุยของเรามากๆเลยนะคะที่คุณมี่มาเยือนรายการของเราสำหรับวันนี้เรามีข้อมูลแบบว่าวงในมาเลยสำหรับคุณมี่ที่จะมาพูดคุยในรายการของเราวันนี้ใช่ไหมคะ
ก็คิดว่าน่าจะพอที่จะเป็นประโยชน์อะไรให้กับ
นักธุรกิจมือใหม่ใช่แล้วค่ะหลายๆคนเลย
ใครหลายๆคนใช่
ใครที่เป็นนักธุรกิจเพิ่งเริ่มต้น หรือว่ามีความคิดที่อยากจะก้าวเข้ามาที่จะเป็นนักธุรกิจเนี่ยบอกเลยว่าคลิปนี้มีประโยชน์มากๆ เราจะมาฟังว่าเฮ้ยคนจีนเนี่ยที่เขาทำธุรกิจแล้ว success แล้วประสบความสำเร็จเนี่ยเขามีแนวคิดยังไงกันบ้าง ก่อนอื่นนะคะ ขอเน้นย้ำรายการ CTW ปิดตู้คุยกันอีกสักรอบนะคะ รายการของเราเป็นรายการที่พูดคุยเมาท์มอยทุกอย่างที่เกี่ยวกับประเทศจีน ไม่ว่าจะสถานที่เที่ยว ตลาดค้าส่ง อาหารการกินเอาเป็นว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับประเทศจีนเนี่ยเราพูดคุยกันในคลิปนี้นะคะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอแรกนะคะ อย่าลืมกด subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆจาก CTW CARGO นั่นเองค่ะ ทุกคนพร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยได้ค่ะว่าคุณมี่มีประสบการณ์แล้วก็การทำงานที่คลุกคลีกับคนจีนค่อนข้างที่จะยาวนาน ช่วยบอกเป็นตัวเลขกลมๆได้ไหมคะว่ามีแบบกี่ปีอะไรอย่างนี้
ก็ปีนี้ปีที่18ครับก้าว้เข้าสู่ปีที่19
โอ ก็คือยาวนานมากๆ คือสามารถมาพูดคุยกับเรา แล้วก็ให้ความรู้แฟนๆรายการเราได้แน่นอน
คิดว่า
<laughs> ฝากฝังด้วยนะคะ อยากจะรู้ในเรื่องของกลยุทธ์แล้วก็แนวคิดการทำธุรกิจสไตล์คนจีน
ครับ
คนจีนเนี่ยเขามีหลักการแนวคิดหรือ mindset ที่มันแตกต่างจากคนชาติอื่นยังไงบ้างคะ
เนื่องจากประเทศจีนนะครับเป็นประเทศที่น่าจะมีเนื้อที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยใช่ไหมครับแล้วก็จะมีจำนวนประชากรมากที่สุดในโลกด้วยนะครับการดิ้นรนต่อสู้ชีวิตอะไรเนี้ยการแข่งขันกันภายในประเทศเองหรือว่าอะไรเนี้ยมันก็จะมีมากตามไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ไม่ทิ้งโอกาส
อ่ะ อ่า ค่ะ การแข่งขันอ่า อ่าฮะ อือฮึ
อะไรที่มองแล้วเนี่ยเป็นโอกาสหรือว่าสามารถที่จะสร้างรายได้หรือว่าทำอะไรให้เขาได้เนี่ยเขาก็จะทำทันที
อือฮึ อืม
เราก็จะสังเกตว่าหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จที่เป็นคนไทยเชื้อสายจีน
อืม อืม ค่ะ
ที่มาตั้งแต่ดั้งเดิมตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่
พวกคุณปู่คุณย่า
ใช่ไหมที่มาจาก
อืม
เมืองจีนอะไรเนี่ย
แผ่นดินใหญ่เลยอย่างเงี้ย
นั่งเรือสำเภามาเสื่อผืนหมอนใบใช่ป่ะ
อืม
มาประสบความสำเร็จมีบริษัทที่ใหญ่โตยิ่งใหญ่ที่เรารู้จักกันอยู่ในประเทศไทยณตอนนี้เนี่ยก็เยอะแยะมากมายใช่ไหมฮะ
อืม อ่า อืม คือโดยส่วนใหญ่ที่เราเห็นแบบว่าคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจหลักร้อยล้านพันล้านเนี่ยคือตัว
อืม
story ของเขาคือเขาเริ่มจากศูนย์เริ่มจากความลำบากจริงๆนะ
อืมใช่
คือความขยันอดทนของเขาคืออดทนจริงๆอ่ะกว่าจะมีทุกวันนี้ได้
ใช่ ใช่
แล้วอะไรคือเคล็ดลับสูตรสำเร็จการทำธุรกิจสไตล์คนจีนคะ
คนจีนเนี่ย เขาคิดอะไรแล้วเขาลงมือทำเลย
อ่า
เขาจะไม่มามองว่าเอ้ยมันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นหรือว่ามันจะมีอะไรในข้างหน้าอะไรเงี้ยเขาจะทำเลย
อืม ลองก่อนอ่ะ
ไม่ลองเขาทำเลยแล้วเขาไปเจอปัญหาข้างหน้าเขาก็ไปแก้เอาไปแก้เอาไปแก้เอาจนมันเกิดธุรกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าคนจีนทำอะไรนี่มันก็จะเร็วมากกว่า
ทำเลยอ่ะ อืม อืม คือไม่แปลกใจเลยเวลามี Product ใหม่ๆหรือว่ามีเทรนด์มีสินค้าอะไรใหม่ๆเนี่ยส่วนใหญ่มักจะมาจากประเทศจีนก่อนเลย
อืม อืม ใช่ ง่ายๆเหมือนเราบ้านเราเนี้ยเห็นไหมมีของเล่นอะไรใหม่ๆมี
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นเองหรือด้านเทคโนโลยีเอง
อ่าฮะ
เราสังเกตว่าจุดเริ่มต้นจริงโดยส่วนใหญ่มันมาจากประเทศจีนทั้งนั้นเลย
จากประเทศจีนนะ
เขาเริ่มต้นจากการที่ลงมือทำไปก่อน
อืมอืม
แล้วไปเจอปัญหาค่อยไปแก้เอาแล้วค่อยไปคิดพัฒนาเอาสิ่งใหม่ๆก็เพิ่มเข้าไปเพิ่มเข้าไป
อืม การทำธุรกิจของคนจีนเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับความว่ากวานซีหรือว่าความสัมพันธ์ทางธุรกิจไหมคะหรือว่าแบบเอ้ยไม่สนใจลุยเดี่ยวเลย
ถ้าถามเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกว่าเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรื่องหลักของเขาเขาไม่ได้สนใจเรื่องความสัมพันธ์เรื่องนี้เป็นหลักนะครับ
อ่า อืมอืม อือฮึ
เขาจะมองว่าโอกาสของเขาในการที่เขาจะขายได้หรือว่าในการที่เขาจะมีรายได้เข้ามาเนี่ยเขามองเรื่องนี้เป็นหลักก่อน
อ่า อืม อ๋อ
ขายก่อนได้เงินก่อนมันเกิดการแข่งขันแย่งชิงกันเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสของแต่ละคนมันจะมีไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นคนที่มีโอกาสแล้วเขาถึงต้องรีบฉวยโอกาสไว้ก่อนจะไม่ค่อยเน้นเรื่องความสัมพันธ์สักเท่าไหร่
อืมอืมอืม อืม กลยุทธ์การตั้งราคาแล้วก็กลยุทธ์ในเรื่องของการขายสไตล์คนจีนดีกว่ามันมีความแตกต่างหรือว่าพิเศษยังไง
ครับ ระบบเศรษฐกิจของแต่ละประเทศเนี่ยมันจะขับเคลื่อนได้ก็ต่อเมื่อมันมีการใช้เงิน
อ่ะ อืม
หลักการของคนจีนเนี่ยเขาก็จะเอาการตั้งราคาโดยที่แบบว่าให้คนที่เป็นคอน sumer ครับเป็นผู้บริโภคเนี่ยเขาสามารถที่จะเข้าถึงคือเข้าถึงสิน้ค้าได้นะครับเพราะฉะนั้นน่ะราคาเขาจะไม่สูงมากนะครับแล้วก็มีกำไรไม่มากแต่ว่าเขาเน้นขายที่จำนวนเยอะๆเพราะว่า
อ่ะ อ่าเข้าถึงได อืม อืมอืม อ่าอ่าอ่า
คนจีนเป็นประเทศที่มีประชากรเยอะที่สุด
ประชากรเยอะอืม
แฟชั่นใหม่ๆหรือว่าอะไรใหม่ๆที่เขาเกิดขึ้นเร็วเนี่ยมันทำให้คนสามารถที่จะเปลี่ยนหรือว่าจะอะไรได้เพราะว่าสินค้าที่เขาซื้อไม่ได้มีราคาสูงมาก
อ่ะ อืมก็คือเน้นในเรื่องของอะไรที่มันพอมีคุณภาพแต่ว่าราคาจับต้องได้
ครับ อ่าใช่
เน้นแบบกระจายจำนวนไม่ได้เน้นในแง่ของ
ใช่ครับ
margin ต่อชิ้นที่เยอะ
อ่าถูกต้อง
มาทีนี้เรามาสู่หัวข้อที่ค่อนข้างจะให้ความน่าสนใจสักนิดหนึ่งในเรื่องของการตลาดแล้วก็ marketing นั่นเองอยากรู้ว่าในแง่ของการทำแบรนด์ของคนจีนเนี่ยเขามีเคล็ดลับยังไงให้ทำการตลาดแล้วมียอดขายสู่หลักล้านได้
จูเคยไปประเทศจีนไหม
อ่ะเคยครั้งหนึ่งอ่ะ
เคยไปใช่ไหมอ๋อเคยไปครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่ง
ต้องไปบ่อยๆบ่อยๆบ่อย
เดี๋ยวรอเลยเดี๋ยวเราปีนี้รอเลย
แล้วสังเกตถ้าเราไปจีนเราจะเห็นว่าอะไรในประเทศจีนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นตึกเป็นถนนเป็นอะไรพวกเนี้ยทุกอย่างใหญ่หมด
อ่า อือหือ ใหญ่มากต่อที่ไปอีอูคือ
ข้ามถนนข้ามถนนประเทศจีนเห็นไหมกว่าจะข้ามไปถึงฝั่งตรงข้าม
กว่าจะคว้ามถึงคือถนนฝั่งหนึ่งน่าจะมา8 เลนอ่ะ 8 เลนแล้วแบบ
น่าจะประมาณ 6-8 เลนอ่ะต่อข้างหนึ่งใช่
ใช่ใหญ่มากคือทุกอย่างคือเขาใหญ่หมดเลย
ใหญ่หมดเลย
อาคารก็คือใหญ่มากเดินก็คือเหนื่อยคือเหนื่อยคือเหนื่อย
เหนื่อยมาก
ต้องไปบ่อยๆ เพราะฉะนั้นในด้านธุรกิจเนี่ยก็จะเป็นหลักการเดียวกัน
อ่ะ
นะครับเขาทำอะไรเนี่ยเขาก็จะทำแบบทำให้มันยิ่งใหญ่ทำให้คนรู้จักเยอะๆอะไรเงี้ยโดยการที่แบบให้เป็นที่จดจำ
อ่า อืมอืม อืมอืม
เพราะฉะนั้น เรื่องด้านอุตสาหกรรมก็จะเป็นพวกแบรนด์อย่างเช่นทางรถยนต์เนี้ยใช่ไหมครับก็จะเป็นแบรนด์
อ่า อ่ะ
BYD อะไรอย่างเงี้ยที่เรารู้เริ่มเข้ามาสู่บ้านเราแล้วใช่ไหมครับแล้วมันก็เริ่มออกไปทางยุโรปไปอะไรเงี้ยทั่วโลกนะครับ
อ่า BYD อ่ะ ใช่ อือหือ อือหือ ค่ะ
สินค้าที่เป็นอย่างอื่นอย่างเช่น Pop Mart อย่างเงี้ย
อ่ะป๊อปมาโอ้โหตอนนี้ฮิตมากในไทยเลยนะ
เนี่ย โอ้โหเล่นกันทั่วบ้านทั่วเมืองซื้อกันมาเด็กเล็กเด็กน้อยตอนแรกๆเริ่มต้นมามันก็จะมีอยู่ไม่กี่ตัวใช่ไหมหลังๆมาโอ้โหก็จะมีอันนั้นมีอันนี้โผล่ขึ้นมาเรื่อยๆคืออย่างที่บอกว่าเขาเป็นคนคิดไวแล้วเขาลงมือทำเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าอะไรที่มันจะเป็นสินค้าที่มันจะร้อนออกมาเนี่ย
แบบ อ่า เยอะมาก ตามซื้อไม่ไหว อ่า อือหือ อ่า
มันก็จะแบบมาตามติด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 กันมาแล้วแบบว่ามีความแตกต่างกันออกไป
อ่า อืม
กลยุทธ์ก็คือการสร้างความแตกต่างแล้วก็ทำอะไรให้มันแบบยิ่งใหญ่ไปเลยอะไรเงี้ย
อืมอืม
นะเหมือนเราจะเข้าไปซื้อของเนี่ยเราเห็นร้านเนี้ยขายของเนี่ยเป็นร้านเนี้ยใหญ่มากกับอีกร้านนึงเป็นร้านโชห่วยเล็กๆเราจะเข้าร้านไหนเวลาที่เรา
อ่ะก็ต้อง ร้านใหญ่ไหมเออเข้าไปแล้วแบบจบในที่เดียวแล้วมีตัวเลือกเยอะ
ใช่ไหม จริงๆมันก็เป็นหลักการทั่ว เป็นหลักการทั่วไปของโลกใบนี้แหละนะครับการสร้างความน่าเชื่อถือก็เกิดจากการที่ทำให้คนได้เห็นเยอะ
อืม อืม
พอคนเห็นเยอะก็จะเกิดการจดจำใช่ไหมครับแบรนด์นี้เอ้ยคุ้นตาหรือว่าอะไรเงี้ยเวลาเราซื้อสินค้าหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็จะซื้อแบรนด์ที่มันแบบเรารู้จักถูกไหมอันนี้ที่เราไม่รู้จักเนี่ยที่มันตกไปพวกที่ไม่ประสบความสำเร็จอะไรหรือมียอดขายน้อยๆเนี่ยมันเกิดจากการที่ผู้ซื้อเนี่ย
อืม อือฮึ อ่าฮะ อืม อืม อ่ะ อ่า
ไม่สามารถที่จะจดจำชื่อแบรนด์นั้นได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า สมัยนี้เนาะด้วยความที่โซเชียลมันไปไวเราจะตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าสักหนึ่งชิ้นอะ
ครับ อืม
คือโอเคสินค้ามันมีความคล้ายๆคลึงกันแหละมันต่างกันนิดๆหน่อยๆสุดท้ายเราตัดสินใจเลือกซื้อเพราะแบรนด์จริงๆนะ
อ่าใช่ อืม อ่าใช่
อ่ะยิ่งแบบสมัยนี้คือยิ่งแข่งขันกันสูงมากมีความแตกต่างเล่นใหญ่มากเท่าไหร่ยิ่งแบบสร้างภาพจดจำให้กับลูกค้ามากขึ้น
ใช่ ใช่เลยนั่นแหละครับ
เฮ้ยการตลาดก็มีแล้วสร้างภาพจำแล้วให้เห็นแล้วแต่อย่างเงี้ยเขาซื้อใจยังไงให้เขาขายได้ล่ะคะพี่มี
เชื่อว่าหลายๆคนที่ปัจจุบันนี้ก็แล้วแต่ได้ซื้อผ่านแพลตฟอร์มหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับได้รับของมาไม่ตรงปกไม่ค่อยเหมือนสักเท่าไหร่คุณภาพไม่ค่อยดี
อือฮึ อ่า มีประสบการณ์ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อืม
ใช่ไหมครับจริงๆต้องบอกว่าเรื่องนี้เรื่องของความซื่อสัตย์หรืออะไรต่อลูกค้าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นข้อบกพร่องนะต้องถือว่าเป็นข้อบกพร่องของคนจีนอย่างหนึ่งแต่สิ่งหนึ่งเนี่ย
อ่า อ่า อืมอืม
ที่คนจีนกลัวมากที่สุดคืออะไรรู้ไหมคือกลัวสิ่งที่เขาทำนี่แหละ
อ้าว
สิ่งที่เขาทำกับคนอื่นอ่ะเขากลัวว่าเวลาที่เขาจะไปซื้อของจากใครเขากลัวจะไปได้แบบนั้นกลับมา
อืม อ่า
เขาจะไปเจอแบบนั้นกลับมา
อือหือ
ถ้าถามว่าเราจะไปขายของให้คนจีนในสิ่งที่เราจะต้องตระหนักแล้วจะต้องทำให้ถึงนั่นคือเรื่องของความจริงใจในเรื่องของสินค้านะครับแต่ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเขาคิดได้ว่าการที่เขาจริงใจกับลูกค้าเขาได้มีการทดลองทำซึ่งยังมีหลายๆคนอยู่ซึ่งเป็นเจนเก่าที่แบบไม่ค่อยเน้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ อือหือ อ่ะ อ่าอ่า
เขาก็จะแบบขายได้รอบเดียวเนี่ยมีคนมาซื้อเขาก็แบบเอาของยัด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 ไปอะไรเงี้ยส่งให้ลูกค้าไป
อ่ะ อืมอืม
ของไม่ตรงปกลูกค้าก็ไม่กลับมาซื้ออีก
อ่า
แต่ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเขาเกิดเปลี่ยนความคิดใหม่ว่าเออทำให้ลูกค้าดีๆทำให้เต็มที่ทำให้แบบเหมือนกับที่ลูกค้าต้องการมาโอกาสในการที่ซื้อซ้ำหรือว่าอะไรพวกเนี้ยมันก็จะเกิดมากขึ้น
อ่า อืมระยะยาวอ่าแล้วมีเทคนิคอะไรในการที่จะแบบเฮ้ยปิดยอดขายฟันธงกับลูกค้าได้
ใช่ คนจีนเขาจะมีสไตล์ที่แบบว่าทำได้ทุกอย่าง
อ่า
แล้วเรามี requirement ไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
อืม
มันก็จะแบบอันนี้ก็ทำได้อันนี้ก็ทำได้นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาทำได้ทำได้
อืมทำได้ทุกอย่าง
ทำได้ทุกอย่างโอกาสในการที่เขาจะปิดการขายเนี่ยมันก็จะสูงตามไปด้วยคนที่ทำธุรกิจอ่ะเขาก็อยากจะสร้างความแตกต่าง
อ่า
เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาจะสร้างความแตกต่างเนี่ยเขาก็จะไป adapt ตรงนั้นเปลี่ยนตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยตามสไตล์ที่เขาคิดว่าเขาน่าจะไปชอบในสิ่งนั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากจะได้สินค้าที่แตกต่างไปจากที่มีอยู่ในตลาดถูกไหม
นี้นิดหน่อยอ่ะ อือหือ อ่ะ อืม อือหือ
เวลาเราเข้าร้านค้าหรือโรงงานบางโรงงานอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำได้ทุกอย่างทำได้ทุกอย่างจริง
อืมเหมือนตอนที่พูดต้นคลิปเลยว่าโอกาสนี้คว้าไว้แล้วก็ค่อยไปแก้ปัญหาหน้างานว่าเออแก้นี้แก้หน่อยคืออ่ะแก้ไปเรื่อยๆอืม
ๆใช่ ใช่ แก้ไปเรื่อยๆแก้ไปเรื่อยๆ จนกว่าที่แบบว่าจะถึงจุดหนึ่งที่มันลงตัวแล้วทุกอย่างก็ เดินต่อไปได้
กลยุทธ์อะไรคะที่แบบว่าเฮ้ยคนจีนมีแต่ว่าคนไทยประเทศเรายังไม่มี
จริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเราจำได้จริงเรื่องของแพลตฟอร์
อ่ะอ่ะอ่ะ
มการซื้อขายร้านค้าอะไรอย่างที่เมืองไทยก็จะเป็น Shopee Lazada ใช่ไหม
อืม อ่ะ
ที่เมืองจีนก็จะมีพวกเถาเป่า
เถาเปา1688
Tmall 1688ซึ่งอันนั้นอ่ะคือเป็นสิ่งที่เขาเริ่มมาก่อนจนเริ่มมีการขายในตรง TikTok อะไรพวกนี้นะก็แพลตฟอร์มอื่นๆอีกมากมายนะครับเป็นการสร้างยอดขายแล้วก็สร้างโอกาสในการขายที่แบบเพิ่มมากขึ้น
อ่าอ่าอ่า อืม
คนขายไม่จำเป็นจะต้องมีสินค้าอยู่ในมือใช่ไหมแล้วก็สามารถที่จะนำสินค้ามาโพสต์ขายมา
อือฮึ อ่าอ่าอ่า
ไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสในการที่จะสร้างยอดขายได้ถล่มทลายมากมายก่ายกองใช่ไหมถ้าถามอะไรที่แบบว่าที่ยังไม่มีในเมืองไทยนะจริงๆต้องบอกว่าระบบการนำเทคโนโลยี
อืม
AI มาใช้เนี่ยในเมืองจีนอ่ะเขาเอามาใช้เพื่อการค้า
อ่า อือฮึ
นะครับแต่บ้านเราอ่ะ เอามาใช้เพื่อความบันเทิง
บันเทิง entertainment
<laughs> อ๋อใช่ออกมาแนวแนวสนุกมาถ่าย TikTok กันอะไรพวกนี้มากกว่าจริงๆอ่ะมันก็เป็นเทคโนโลยี
อ่า อ่าฮะ อืมอืมอืม
AI ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่เรามาใช้กันนะครับที่คนจีนก็ทำออกมาแล้วก็
อือฮึ
ต้องบอกว่ามันก็เริ่มแพร่หลายไปทั่วโลกแล้ว
อ่า
นะครับตรงนี้ก็ต้องบอกว่าจีน ไปไกลกว่าประเทศอื่นตลอดเลย
อ่า แพลตฟอร์มจีนอย่าง TikTok หรือว่าโตอินจีนนะเขามีตอนแรกเขาจะมีการปล่อยมาในเรื่องของดึงคนให้เข้าแพลตฟอร์มมากขึ้นใช่ไหมคะ
อืม อืม
พักหลังเริ่มมีการไลฟ์ขายของเริ่มมีโปรแกรม
อืม
Affiliate นู่นนี่นั่น
อืมอืม
แล้วที่ล่าสุดที่เห็นเลยอ่ะคือปกติอ่ะเราจะต้องไลฟ์ขายของแบบว่า 4-5 ชั่วโมงอ่ะแต่ว่าคนเรามันแบบไม่สามารถมานั่งไลฟ์ได้แบบทั้งวัน
อืม อืมอืม อืมใช่ใช่ ครับ
เราล่าสุดที่เห็นเลยคือเขาเหมือนใช้ AI ไลฟ์
อืม
คือเหมือนคนแบบเหมือนคนจริงๆเลยคือป้อนข้อมูลว่าแบบสินค้ามีตัวนี้บ่งบอกถึงตัวนี้แล้วก็มีการแสดงสีหน้าท่าตาคือเหมือนคนจริงๆเลยแต่ว่าไม่ใช่คนนี่คือ AI ที่แบบสามารถนำเสนอสินค้า
อืม ข้อมูลลงไปอ่าใช่ อืม ใช่
represent สินค้าให้ได้แบบเหมือนคนจริงๆเลยโดยที่แบบเราไม่ต้องมานั่งอยู่หน้ากล้องแบบเนี้ยแบบหลายสิบชั่วโมงอะแต่ใช้
อืม
AI จบ
ลองไปใช้ดู
อืม
สำหรับคนรุ่นใหม่ใหม่ๆที่อยากจะทำอะไรอย่างเงี้ย
อาจ ต้องปรับใช้ แต่ถ้าที่เห็นมากสุดที่เห็นแล้วมัน
ใช่
success แล้วมันได้ผลจริงๆ คือเอา AI มาประมวลผลด้าน Data Analysis อันนั้นจะมีผลมากกว่าอืม
ใช่ ก็สามารถทำได้ด้วย ใช่นวัตกรรมพวกนี้มันก็สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มยอดขายหรือว่า
อ่า
แต่ว่าคนก็ต้องเอามาใช้ในเชิงวิเคราะห์จริงๆนะอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้แหละบ้านเราแรกๆอย่าง
อ่า
TikTok เนี้ยบ้านเราก็เอามาถ่ายเล่น
เป็น entertainment content
เป็นคอนเท นต์ เป็นโน่นเป็นนี่เป็นนั่นแล้วก็เริ่มต่อมาก็เลยเริ่มมีแบบมีโฆษณาสินค้ามีอะไรแทรกเข้าไปเห็นไหม
อ่าเริ่มแล้วค่อยๆทีละนิดทีละนิด
อ่า มันก็เริ่มมีเป็น
อืม
เรื่องของการค้าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อ่า
จริงๆมันเกิดจากที่ประเทศจีนก่อนประเทศแรกเนาะแล้วก็ทำกันมาเราก็เริ่มมีการ
อ่า อืม
ทำแบบนี้มากขึ้นในประเทศไทยนะครับ
อืม คนจีนเนี่ยคือเขาทำธุรกิจค่อนข้างที่จะมีการแข่งขันที่สูงแล้วอย่างเงี้ยเขาแบบรับมือยังไงหรือว่าแก้ปัญหายังไงเวลาแบบเจอคู่แข่งอย่างเงี้ยคะ
มาก อืม ถ้าถามเรื่องนี้นะเราจะสังเกตว่าเวลาที่เราเข้าไปแพลตฟอร์มหรือว่าไปอะไรพวกเนี้ย
อืม อืมอืม
เราจะเห็นว่าสินค้าเหมือนเหมือนกันเนี่ย
อ่า
มีร้านค้ามีเป็นร้อยเลยใช่ไหมเยอะมากเลยแตกต่างกันคืออะไรครับราคาใช่ไหมเออเรื่องของราคาต่างกันแบบ3บาท5บาท
หลายละ เยอะมาก เยอะมาก ราคา อ่า อืมอืม อืมอืม
10 บาทอะไรเงี้ยมันก็มีผลต่อการตัดสินใจในการซื้อละ
อืม
สินค้าที่มันเหมือนกันเนี่ยคุณจะเลือกซื้อเนี่ยคือเลือกซื้อในเรื่องของความแตกต่างถูกไหม
อ่า
ใช่ไหม แตกต่างกันในเรื่องของราคาแล้วแตกต่างในเรื่องของสินค้าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายก็เป็นเรื่องของบริการ
อืม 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 บริการแบรนด์อะไรอย่างงี้ด้วยอืม
นะครับ บริการนะครับมีบริการหลังการขายไหม
อืม
มีการคุ้มครองหรือว่าสามารถเคลมอะไรสินค้าได้ไหมอะไรเงี้ย
อ่าอ่า บางคนคือขายแล้วจบฉันแบบเหมือนขายแล้วฉาบฉวยเหมือนที่มี่บอกว่าเออมันฉาบฉวยมันขายได้ครั้งเดียว
อืม เราคิดว่า
สู้แบบว่ามีบริการหลังการขายมีการ support ลูกค้าแบบนี้ดีกว่า
อืม อืม ใช่ใช่ใช่
อืมต้องบอกว่าโลกเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะไวมากๆฉะนั้นมันจะมีเทรนด์อะไรใหม่ๆหรือว่าสินค้าแบรนด์ใหม่ๆขึ้นมาใหม่ตลอดเวลาทีเนี้ยเขามีกลยุทธ์หรือว่าแนวคิดในการปรับเปลี่ยนหรือว่าเตรียมพร้อมที่จะรับกับสิ่งใหม่ๆยังไงบ้างคะพี่มี่
อืม เราจะสังเกตว่าคนที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอ่ะ
อ่า
มันจะถูกกลืนไปและหายไปพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยถ้าสมมุติว่าเรายังคงเปิดร้านเอาของมาตั้งโชว์รอคนเดินมาซื้อเหมือนเดิมเนี่ยโอกาสในการขายแบบนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้ น้อยแล้วใช่ไหมฮะเดี๋ยวนี้คนเริ่มไปทำอะไรมากขึ้น
น้อยมาก ออนไลน์ขายออนไลน์
ออนไลน์ใช่ไหมเพราะมีเทคโนโลยีเข้ามา
ใช่
ใช่ไหมครับเข้ามาช่วยในส่วนของการสร้างรายได้ด้วยใช่ไหม
อือฮึ
มีโทรศัพท์เครื่องนึงก็สามารถหาเงินได้อะไรใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องสร้างความแตกต่างสร้าง
ถูกต้องอืม
รายได้เพิ่มขึ้นคุณก็ต้องเปลี่ยนวิธีการอยากได้ผลลัพธ์ใหม่แต่ยังใช้วิธีการเดิม
วิธีการเดิมมันก็ไม่มีประโยชน์
มันไม่มีทางเกิดขึ้นได้
สำหรับวันนี้คือสนุกมากเลยคือได้สาระความรู้แบบเต็มเปี่ยมเลยสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นทำธุรกิจหรือว่าใครที่แบบว่าอยากจะเริ่มต้นนะคะคือแนวคิดต่างๆตั้งแต่ mindset การทำกลยุทธ์การขายการตลาดรวมถึงวิธีการรับมือกับปัญหาแล้วก็การปรับตัวต้องขอขอบคุณพี่มี่มากๆเลยที่มาเป็นแขกรับเชิญที่ให้สาระความรู้กับเราในวันนี้ก่อนจากการอยากจะให้พี่มี่ฝากอะไรไว้ให้กับแฟนๆรายการ
อืม ครับ ครับยินดีครับ
CTW ปิดตู้คุยของเราสักหน่อย
สำหรับ คนที่ยังไม่ได้เริ่มต้นทำนะครับก็อยากจะให้คลิปนี้ได้มีส่วนหนึ่งที่พอที่จะให้ความรู้กับทางผู้ชมได้นะครับคือการจะเริ่มต้นทำธุรกิจอาจจะต้องคิดในเรื่องของ
ค่ะ อ่า
สินค้าอะไรเป็นอันดับแรกนะครับแล้วก็กลุ่มเป้าหมายที่คุณจะเอาไปขายเขาเป็นใคร
อืม อือหือ อืม
นะครับเงินลงทุนก็มีส่วนสำคัญ
ส่วนสำคัญเหมือนกัน
นะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องลงมือทำ
ใช่
นะครับ CTW เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะช่วยส่งเสริมให้คุณเนี่ยสามารถที่จะประกอบธุรกิจแล้วก็เริ่มต้นทำธุรกิจได้นะครับทำไม
อ่ะ ค่ะ
CTW ถึงช่วยคุณได้เพราะว่าคุณสามารถที่จะเริ่มต้นซื้อของน้อยๆ
อ่า
ไม่ต้องมีจำนวนเยอะมากมายอะไรนะครับเราเป็นตัวแทนในการที่จะนำสินค้าเข้ามาให้คุณได้นะครับในการให้คุณไปเริ่มสร้างรายได้กับ
อ่า
CTW ได้นะครับ
ค่ะ
เราก็มีพนักงานที่คอยให้บริการให้คำแนะนำนะครับทั้งเรื่องของสินค้าหรือเรื่องของการนำเข้านะครับ
อ่า อ่า อ่า
การช่วยประสานงานกับทางร้านค้าที่จีนให้ก็ฝากไว้สำหรับCTW
อืมอืมอืม
CARGO นะครับ
ค่ะ
เราคิดว่าเราเจ๋งพอในการที่จะช่วยเหลือให้คุณสามารถที่จะเติบโตต่อไปได
อ่า ใช่
้
ขอแค่คุณมีงบลงทุน มีไอเดีย แล้วก็มีความตั้งใจที่อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจนะคะ มาปรึกษาเรานะคะ ไม่ว่าจะในเรื่องของสินค้าจีนตลาดจีนอย่างที่พี่มี่บอกไปนะคะเรายินดีให้คำปรึกษามามากเลย
ครับ
เราให้บริการนำเข้าสินค้าจากประเทศจีนมาไทยนะคะ ผ่านทางรถทางเรือ ทั้งแบบออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์เลยอยากจะลองเริ่มต้นสามารถสั่งซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์จีนได้นะคะเรามีให้บริการอยู่
ใช่ ครับ
CTW Grablink นั่นเองค่ะ จาก Taobao 1688 แล้วก็ tmall นั่นเองค่ะ หรือว่าใครเนี่ยอยากจะไปลองจับสินค้าจริงเลยเนี่ยสามารถใช้บริการกับเราได้เพราะว่าเรามีบริการ
อืม
Go to China นะคะ
ใช่ครับ
พาทุกคนไปเดินตลาดค้าที่จีนไม่จำเป็นต้องพูดภาษาจีนได้ เพราะว่าเรามีไกด์จีนให้บริการนั่นเองค่ะ
ใช่ ถูกต้องครับ
จองโรงแรมด้วยรถรับส่งด้วยคือครบจบในที่เดียวเลย
อืม
อยากจะเริ่มต้น
คือไปแล้วไม่รู้สึกเคว้งคว้างมีเพื่อน
ไม่เคว้งคว้างมีเพื่อน มีเพื่อนไม่ต้องห่วงนะคะ
มีเพื่อนด้วย
มาคนเดียวก็ได้นะคะ ก็สามารถแบบว่าเริ่มต้นทำธุรกิจสินค้ากับจีนกับเราได้แล้วนะคะ
ใช่ถูกต้องครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมิมี่มากเลยนะคะที่มาเป็นแบบว่าแขกรับเชิญในรายการ
ครับยินดีมากๆ
CTW ปิดตู้คุยของเรานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่เข้ามาดูแล้วนะคะ ไม่อยากพลาด CTW ปิดตู้คุย EP ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่อง CTW Cargo Channel ของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้จูนะคะ แล้วก็พี่มี่ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ
ครับ ครับ
ใจเจีย
ใจเจียน
น
เพื่อนๆเคยไหมคะ เวลาที่เราจะไปซื้อสินค้าที่ร้านค้าที่จีนเนี่ย แล้วเราอยากจะสั่งผลิตสินค้าตัวนี้ แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มสั่งที่จำนวนเท่าไหร่ศัพท์จีนต้องรู้วันนี้ขอเสนอคำว่า如果我想要生产这个产品的话，最少起订量是多少แปลว่า ถ้าฉันต้องการสั่งผลิตสินค้าชิ้นนี้ ต้องสั่งขั้นต่ำที่เท่าไหร่ อย่าลืมไปทดลองใช้กันนะคะ 再见
CTW Cargo.